ความมั่นคง มันอาจจะไม่ใช่งานที่เงินเดือนสูงเสมอไป แต่มันเป็นงานที่ทำแล้วสนุกต่างหากเพราะเราจะทำมันได้อย่างสม่ำเสมอและอยากจะพัฒนามันให้ดีขึ้นทุกวันนั่นแหละคือความมั่นคงที่แท้จริง ถ้าเราพูดถึงคำว่าความมั่นคงในอดีตมันก็คงจะเป็นประเภทของอาชีพหรือว่า ถ้าได้เข้าไปทำงานแล้วส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็อยากจะทำงานนั้นไปตลอดชีวิต แต่ในยุคนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วเพราะเราอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ใบปริญญาหรือว่าสาขาที่เรียนหรือแม้แต่ชื่อบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้การันตีความมั่นคงได้อีกต่อไป เพราะหลายครั้งสาขาที่เหมือนจะดูดีแต่เมื่อเรียนจบมาแล้วทักษะนั้นอาจไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดอีกแล้ว หรือชื่อองค์กรที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และมั่นคงก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอเลยดังนั้น สิ่งที่เราสามารถทำให้เรามีความมั่นคงในการทำงานได้นั่นก็คือความสนุก เพราะถ้าคุณมีความสนุกในวิธีทำคุณจะทำและพัฒนามันไม่หยุดยังไงคะ เป็นอีกบทความหนึ่งที่อยากจะให้คุณมีกำลังใจในการลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก การเรียนรู้เป็นสิ่งหนึ่งที่ AI Teacher ก็รัก หากใครชอบเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปวิดีโอไปรับชมวิธีการทำคุณอาจจะเจอสิ่งที่รักก็ได้ค่ะ
ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวกค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามา1ใบนะคะ จากนั้นคลิกย้อนกลับก่อนนะคะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่าสต็อกวิดีโอนะ ให้เราไป search คำว่าตรุษจีน 2024 แบบนี้นะคะ แล้วคลิกคำว่าการวางแนวนะ เลือกแบบแนวภาพบุคคลนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะเลือกรูปนี้เป็นตัวอย่างให้นะคะ รูปแรกเลยแล้วกันเสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ แสดงว่าเราได้มา2รูปแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราคลิกย้อนกลับก่อนนะคะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่าอัตราส่วนค่ะทำให้เป็น9:16 ก่อนนะ จากนั้นให้เราคลิกที่ตัวรูปนี้นะคะ แล้วก็ใช้2นิ้วขยายค่ะ ให้มีความสูงเท่ากับตัวขอบจอของเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า ภาพซ้อนให้เขามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราลากนะคะ คลิปวิดีโอหลักเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณ 14 วินาที รูปที่อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ลากเข้าไปให้อยู่ที่ 14 วินาทีแบบนี้เลยนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะให้เราค่ะ คลิกที่ตัววัตถุด้านล่างนะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างค่ะ ไปหาหัวข้อที่ชื่อว่ามาร์คค่ะ แล้วเลือกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเค หลังจากนั้นนะคะ คลิกคำว่ากลับกันได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรายืดนะคะ รูปออกมานะคะ ให้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อัตราส่วนสวยงามแบบนี้เลยนะ ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นติ๊กถูกค่ะ คลิกที่รูปของเรานะคะ แล้วก็ใช้2นิ้วย่อรูปเรานะ ให้รูปเราเนี่ยมีขนาดความสูงเนี่ยเท่ากับตัวของกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้เลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ คลิกที่ตัวรูปของเรานะคะ เราใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดค่ะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Mask ค่ะ เลือกแบบแนวนอนนะคะ แล้วก็ลูดขึ้นไปแบบนี้ได้เลยค่ะ พักเบรกสักครู่ค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมในการทำแม่แบบทำแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ ว่าแม่แบบนี้อาจจะขึ้นไวรัลก็ได้นะทำเป็นเล่นไปค่ะทุกคนค่ะ พักเบรกก่อนทุกคนคะขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ เวลาที่ดูคลิปนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ช่วยเคาะจอเคาะใจไปด้วยเนาะอย่าเพิ่งห่วงอัดหน้าจอนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไปนะคะ ขอความร่วมมือด้วยกันกดหัวใจก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ดีนะพิมพ์คอมเมนต์คือจะดีมากๆเลยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นเซียนพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อารมณ์ดีต่างๆ จะเป็น 555 นะคะ 999 888 นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปสติกเกอร์ หัวเราะดีใจก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปชมต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ มาที่ 10 วินาทีเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง keyframe นะคะ โดยใส่เพชรอีก 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งมาร์กอีก 1 ครั้งค่ะ ลูดเขาลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ จากนั้นเราคลิกย้อนกลับนะคะ คลิกย้อนกลับค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า พื้นหลังค่ะ เดี๋ยวไปเลือกสีนะคะ เลือกสีตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวมันจะเลือกประมาณตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวแล้วกันนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกย้อนกลับค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ วันนี้แม่วันนะคะ จะมี keyword ดีๆ มาให้กับทุกคนเอาไว้ใช้ในวันตรุษจีนนะคะ ให้ทุกคนนะคะพิมพ์คำว่ากระบอกค่ะตามนี้เลยนะ แล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ใครจะเอารูปไหนรูปเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกตัวไผ่ตัวนี้นะสวยมากๆเลยค่ะไผ่มาแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะลากไผ่ของเรานะคะ ไปให้มีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอของเราก่อนนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหมุนไผ่นะ หมุนไผ่แบบนี้เลยนะคะ หมุนไผ่ก่อนปึ๊บแบบนี้เลย ให้มีความกว้างเนี่ยมากกว่าตัวกระดาษที่เราจะทำการตัดเห็นไหมเหมือนการรูดม่านนะคะ เหมือนการรูดม่านเลยนะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชร1เม็ดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนไปที่ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็ลากน้องไผ่เขาลงมาแบบนี้ค่ะลงมาแบบนี้เลยนะ ภาพก็จะ smooth กันพอดีแบบนี้เลยนะคะ โอเค สวยงามละ ต่อไปขั้นตอนถัดมาค่ะ ก็ให้เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอนะคะ มาที่ 11 วินาทีนะ เสร็จแล้วใช้คำสั่งแบ่งฉากค่ะ ที่รูปของเรานะคะ แล้วก็คลิกคำว่าสไตล์ในวัตถุก้อนที่ 2 นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสไตล์ได้นะคะ แม่วันจะเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มนะคะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตอนนี้เรามีตัวที่เป็นสไตล์ตัวใหม่ค่ะ ก็คือปีมังกร 3D นะคะ แบบที่ 1 แล้วก็แบบที่ 2 ยังไงลองไปเล่นกันดูนะคะ สนุกดีด้วยแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นมังกรเคลื่อนไหวได้นะอ่ะ อ่ะดื่มน้ำดื่มท่านะคะ ไปเข้าห้องน้ำแต่ว่ามีข้อแม้ค่ะ ต้องเอามือถือเข้าไปด้วย จะได้ฟังไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าสาระดีมีประโยชน์นะคะ เราจะพับไปเป็นช่วงๆ จะมาเมื่อไหร่ไม่บอกทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ มานั่งเฝ้ากันตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันท้ายไลฟ์นะคะ อัดหน้าจออย่าอัดแล้วแต่เมมไม่เต็มก็แล้วแต่แม่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันต่อว่าเทคนิคในการทำแม่แบบสวยๆเนี่ยทำยังไงไปชมกันต่อเลยค่ะ
ให้เราคลิกตัวยิ้มนะคะ หน้ายิ้มตัวนี้นะ โอเคหลังจากนั้นติ๊กถูกค่ะ ใช้คำสั่งตัว transition นะคะ โดยให้เรานะคะเลือกแบบหัวข้อ transition ให้เราไปเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า mix ค่ะ mix นี่คือเขาจะยิ้มแบบที่มัน smooth สุดแล้วนะคะ ใกล้เคียงกับตัวรอยแห่งกาลเวลานะคะอ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่เสน่ห์นะคะ เลื่อนไปที่ด้านหน้าก่อนนะ ใช้คำสั่งคลิกไปเอยใช้คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Effect นะคะ เลือก Effect วิดีโอได้เลยค่ะ เลือกหมวดหมู่เฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็เลือกผงทองคำ3ใครอยากเลือกอย่างอื่นเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ลากไปให้สุดคลิปวิดีโอของเราค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนไปที่ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เราคลิกย้อนกลับค่ะ ไปหัวข้อที่คลิกย้อนกลับนะคะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Effect วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปหมวดหมู่ที่ชื่อธรรมชาติค่ะ เลือกกลีบดอกไม้ตัวนี้นะคะใครชอบอันไหนเลือกได้เลยนะ แล้วคลิกวัตถุค่ะ แล้วก็ปรับเป็นทั้งหมดนะคะ จากนั้นลากไปให้สุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ ใครอยากนำเข้าเสียงอันไหนเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าเลือกตามแม่แบบของแม่วันก็ได้ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการตัดต่อนะคะ